คงมีแต่พระที่ต้องการฉัน กับโจรเท่านั้นแหละที่มันรักจริง ป่าไหม้หมดแล้ว พอเธอทอดทิ้ง สุดท้ายยังสิ่งติงลิงติงก็สิ่งต่อไป คุณพระคุณพระเจ้าขาคุณพระช่วยทำไมมันสวยเช่นนี้เจ้าขาคุณพระ อ๋อเจ้าของเก่าเขารักษาดีมากคันนี้ B2140 ขอบอกว่า 200 ชั่วโมงเท่านั้นแอบคุณพระเกือบหลุด สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณพี่นะครับและเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ FC พี่เจมส์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับพี่เจมส์ขออนุญาตนะครับ มานำเสนอรถหนึ่งคันนะครับ ขอบอกว่าสวยมากสวยขยี้ใจนะครับ สวยสุดสวยเลิศนะครับ สวยเชิดสวยยิงนะครับนะแต่คันนี้ราคาเบาๆนะ ราคาไม่หยิ่งนะ เป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาดูรถนะครับ เดี๋ยวพี่เจมส์จะให้ดูรถทุกๆ มุมมองนะครับนะคูโบต้า B2140 คันนี้นะครับ4 wheel นะหรือรถ 21 แรงนะครับนะรถ 21 แรงคันนี้นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 57 นะ แต่ใช้งานน้อยมากนะครับ เจ้าของเก่ารักษารถมากนะครับนะตัวรถสวยๆนะครับนะ ตัวรถสวยๆนะ เดี๋ยวพี่เจมส์ให้ดูตัวรถสวยๆนะครับนะตัวรถสวยๆสวยมากเท่าที่พี่เจมส์เคยขายมารถคันนี้นะครับนะ รถรุ่น B นะครับคันนี้ถือว่าสวยนะครับนะในรอบ 3 ปี 4 ปีเลยแหละนะรถที่ได้เข้ามานะครับ ชั่วโมงน้อยด้วยนะครับ ชั่วโมงน้อยด้วยนะครับ ดูสวยๆนะครับนะ สวยๆนะครับ ยังเป็นชุดเดิมนะคลัตช์เคิร์ดนะครับยังไม่ผ่านการตัดนะครับนะคลัตช์ยังไม่ผ่านการตัดนะครับสวยๆนะครับนะตัวรถสวยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านล่างแห้งๆนะครับนะไม่มีรั่วซึมนะ ยางหน้ายางหลังยังได้อีกยาวๆนะครับ match กันนะครับ ขอบกระทะนะครับ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยเชื่อมนะครับ ตัวรถสวยๆนะครับเดี๋ยวพี่เจมส์จะให้ดูนะครับว่าเจ้าของเก่าเขารักษารถดีมากนะครับนะรักษารถดีคันนี้นะครับคูโบต้า 21 แรงคันนี้นะครับสวยๆนะมาดูชุดหลังกันนะครับ ชุดหลังสวยๆนะครับนะชุดหลังสวยๆนะ ไม่ผ่านการซ่อมบำรุงนะครับ เจ้าของเก่าเขารักษาดีนะครับ จอดรถในร่มนะเนี่ยใช้งานไม่เท่าไหร่เองนะครับ200 ชั่วโมง พี่เจมส์ตีว่าใช้งานไม่กี่เดือนนะครับนะใช้งานไม่กี่เดือนนะครับสวยๆนะคันนี้นะครับอะไหล่เดิมยังเป็นอะไหล่แท้คูโบต้านะครับสวยๆนะครับนะชุดไฟท้ายไฟหลังนะครับ ชุดไฟเลี้ยวนะครับ ว้าวสวยมากนะครับมาดูชุดบังโคลนนะครับนะ บังโคลนสวยๆนะ ไม่มีแม้แต่รอยหินนะครับรถคันนี้นะครับ สวยมากนะครับนะดูขอบกระทะนะครับ ดูรอยน็อตนะครับ สวยๆนะคันนี้สวยๆนะครับ200 ชั่วโมง200 ชั่วโมงเดี๋ยวพี่เจมให้ดู 200 ชั่วโมงนะครับ200 ชั่วโมงนะตัวรถสวยๆนะครับตัวรถสวยๆสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับคันนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับคันนี้พี่เจมส์เสนอขายเพียงนะครับ 209,000 บาท อุปกรณ์เป็นใบดันกับหางตัดหญ้านะครับสวยๆนะ ตัวรถสวยๆนะครับ สวยมากคันนี้นะครับคันนี้สวยมากนะครับเน้นย้ำนะครับ ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับนะ จะจองรถออนไลน์นะครับขอให้นะครับวิดีโอคอลดูกับเจ้าของนะครับนะคุยกับคนขายนะครับหรือคุยกับพี่เจมส์นะครับที่เบอร์โทรนะครับ0835388071นะครับเบอร์พี่เจมส์สามารถเพิ่มไลน์ได้นะครับนะ คันนี้พี่เจมส์เขาบอกว่า ไม่ต้องมาดูส่งได้คันนี้ส่งได้เลยนะครับสวยๆนะ สวยๆเน้นย้ำอีกครั้งนะครับตัวรถนะครับนะ รถจดทะเบียนปี57นะครับพี่เจมส์เสนอขายเพียงนะครับ 209,000 บาทนะครับอุปกรณ์เป็นใบดันกับตัดหญ้านะครับตัวรถสวยๆนะครับตัวรถสวยๆเดี๋ยวพี่เจมส์ขออนุญาตวางร่มแป๊บหนึ่งนะครับ แดดนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับสวยๆเดี๋ยวจะให้ดูนะครับดูนะสวยๆนะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวพี่เจมส์จะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับจะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับสวยๆนะ สวยๆถ้าพี่เจมส์เปิดได้นะครับคนเดียวสามารถเปิดลำบากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวสักครู่นะสักครู่พี่เจมส์ขอเวลาสักครู่นะครับ อยากทุลักทุเลนิดนึงนะครับ แต่ก็อยากให้เห็นอยากให้ดูนะครับตัวรถสวยๆนะครับ เดี๋ยวถอดให้ดูเลยนะครับ สวยนะรอยมาร์กโรงงานก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะครับสวยๆนะครับคันนี้นะ คันนี้สวยๆนะครับน่าสนใจอย่าลืมนะครับเบอร์โทรพี่เจมส์นะครับ0835388071นะครับพี่เจมส์ร้านพูนเสมอแท็กเตอร์นะครับสาขา3อำเภอแกลงนะครับจัดส่งรถทุกจังหวัดนะครับนะ ไกลๆพี่เจมส์ส่งหมดนะครับนะโทรมาคุยกันนะครับอยู่ตรงไหนนะครับนะโทรมาคุยกันนะครับ ใกล้ๆพี่เจมส์ส่งให้ฟรีนะครับนะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ พี่เจมส์ไปแล้วครับ